ในคลิปนี้จะพูดถึง Adobe Photoshop CS6 นะครับ ในเครื่องมือที่ชื่อว่าในกลุ่มของเครื่องมือของ Lasso Tool นะครับ กลุ่มเครื่องมือ Lasso Tool นั้นนะครับ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกพื้นที่ที่มีวัตถุเพื่อให้ผู้ที่ใช้สามารถระบุพื้นที่ของการทำงานต่างๆ แบบเฉพาะเจาะจงได้มากขึ้น โดยที่ไม่ให้มีผลกระทบกับเครื่องมือที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ กลุ่มของเครื่องมือ Lasso Tool นั้นจะประกอบด้วย 3 เครื่องมือด้วยกันนะครับ กลุ่มของเครื่องมือ Lasso Tool นั้นจะประกอบด้วย Lasso Tool Polygonal Lasso Tool Magnetic Lasso Tool ทั้ง 3 นี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกพื้นที่การทำงานหรือการ selection รูปภาพได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะครับ ในที่นี้จะแนะนำตัวที่สำคัญนั่นก็คือ Magnetic Lasso Tool นะครับ ตัวที่ 3 เรามาทดลองใช้กันนะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้น แล้วเครื่องมือจะทำการนะครับ ดึงค่าสีนั้นออกมานะครับ ถ้าเจอมุมแล้วให้คลิกนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือ แล้วก็เลือกเมนู Select เลือกคำสั่ง Deselect สำหรับการ Deselect เส้น Selection ออกนะครับ แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้น แล้วนะครับลากเมาส์นะครับ ไปยังบริเวณขอบนะครับ ถ้านะครับเจอมุมแล้วให้คลิกนะครับ ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ จะง่ายต่อการเลือกพื้นที่นะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่ใดให้คลิกที่สิ้นสุดที่นั่น แล้วจะเกิดเส้น selection นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถทำกระทำใดๆนะครับ ต่อพื้นที่ที่เราเลือก selection ได้ ยกตัวอย่างเช่นเราจะ copy นะครับ edit นะครับ copy File New คลิกโอเค edit paste เราก็จะได้ นะครับ รูปภาพที่เรา selection หรือพื้นที่ที่เรา selection นั้นมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อ เราเลือกรูปภาพนั้นมาแล้วนะครับ ยังมีนะครับ รอยตำหนิอยู่นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องมือ Erase นะครับ ควบคู่กันไปได้นะครับ โดยการนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดซูมก่อนนะครับ Zoom in Zoom out โดยการกด Ctrl บวกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้เครื่องมือ Erase ตัวนี้นะครับ Erase Tool โทษทีนะครับ Eraser Tool นะครับ คลิก Eraser Tool เสร็จแล้วนะครับ ลบ นะครับทำการลบ สิ่งที่เรา นะครับ เป็นมุมออกมาได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อเราเลือกนะครับ เครื่องมือตัวไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเลือกเครื่องมือ Lasso Tool นะครับ แถบเครื่องมือ Option Bar ตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เลือก Polygonal Lasso Tool จะเปลี่ยนแปลง เลือก Magnetic Lasso Tool จะเปลี่ยนแปลง ตัว Option Bar ด้านบนจะเปลี่ยนแปลงไปตามเครื่องมือที่เราเลือกนะครับ เทคนิคของเครื่องมือที่ชื่อว่า Magnetic Lasso Tool นั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คลิก ถ้าเจอมุมแล้วให้คลิกนะครับ ถ้าเจอมุมแล้วให้คลิก จุดเริ่มต้นที่ใดให้สิ้นสุดที่นั่น อันนี้คือเทคนิคนะครับ